ครับผมอันนี้คือกล้วยเล็บมือนางนะครับ ที่ถึง คิวที่เราจะต้องตัดเขาแล้วนะครับเพราะว่า เรา เขียนเอาไว้นะครับตรง ตรงโคนต้นตอนที่เราตัดปีกล้วยนะครับว่า วันที่หนึ่งเดือนสี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้ ครบกำหนดสองเดือนนะครับ สองเดือนนิดๆนะครับสองเดือนนิดๆแล้วก็กล้วยก็น่าจะโอเคสมบูรณ์แต่ว่ากล้วยเครือนี้มันโดนจองจาก เพื่อนๆแล้วนะครับจองจากเพื่อนๆแล้ววันนี้เราจะตัดไปนะครับแล้วก็บ่มแล้วก็เอาไปให้เพื่อนๆนะครับที่จองเอาไว้นะครับ
สวัสดีครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างครับผม วันนี้นะครับเรามาตัดกล้วยกันนะครับเรามาตัดกล้วยกันกล้วยของเรานะครับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างกล้วยแก่แล้วนะครับแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะครับวิธีการดูกล้วยแก่กันนะครับกล้วยเล็บมือนางของเราว่าแก่ควรที่จะตัด ไปรับประทานได้หรือยังนะครับ ไม่ใช่เครือนี้นะครับเครือนี้ยังไม่แก่นะครับเดี๋ยวเราไปดูตัดเครือด้านหลังนู่นนะครับแล้วเดี๋ยวเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยเรามา หั่นหวีกล้วยแล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการดูกล้วยเล็บมือนางว่า เมื่อไรกล้วยเล็บมือนางของเราจะแก่นะครับผมไปดูกันครับผมสำหรับเทคนิคการดูกล้วยแก่นะครับกล้วยเล็บมือนางของเราเนี่ย อ่ามันดูได้อยู่ สี่ห้า วิธีด้วยกันนะครับก็คือวิธีการที่หนึ่งก็คือ เราสังเกตจากตัวผลของเขาเลยนะครับว่าเขาอ่ะ เริ่มที่จะสุกเหลืองทางกายภาพของเขาครับถ้าเขาเริ่มที่จะสุกเหลือง นะครับบางลูกเนี่ยเขาจะ จากต้นเครือครับจากโคนเครือของเขาเนี่ยมันจะเริ่มเริ่มสุกเหลืองมานะครับไม่ได้สุกจากปลายมานะครับเราสังเกตจาก ผลข้างบนนะครับผลข้างบนของเขาอย่างนี้ครับอย่างอย่างผลนี้ครับก็ เขาจะอยู่ต้นต้นเครือนะครับเขาอยู่ต้นต้นเครือ นะครับ เขาก็จะเริ่มสุกเหลืองขึ้นมาตัวที่สองก็คือเราสังเกตจากไอ้ตัวปลายเกสรของเขาครับที่มันเป็น อยอดเกสร ตรงนี้ครับ มันจะมี มันจะเปลี่ยนสีอมสีเหลืองนิดนึงนะครับอมสีเหลืองนิดนึงเนี่ยซึ่งมันก็จะหมายถึง เรื่องของความแก่ของมันนะครับถ้ามันยังไม่แก่ มันก็จะไม่แห้งแล้วมันก็จะไม่มีสีเหลืองๆประมาณนี้นะครับ สีเหลืองประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือจะส่งผล ให้เรารู้ว่าเนี่ยกล้วยเล็บมือนางของเราเนี่ยมันแก่แล้วนะครับมันแก่แล้วนะครับประเด็นที่สามเราสามารถได้ทำได้จาก นับวันนะครับนับวันจากเราที่ตัดปลีกล้วยนะครับนับวันจากเราที่ตัดปลีกล้วยไปแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยก็จะเขียนไว้ตามโคนเสานะครับว่าเราตัดปลีวันไหนเราก็จะลงเอาวันเอาไว้นะครับถ้าเอาชัวร์ที่สุดก็คือประมาณสองเดือนหกสิบวันนะครับ ประมาณนั้นเนี่ย มากน้อยเกินเลยไปก็สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าก็ถ้าก่อนหน้าเนี่ยก็จะ มันก็จะสุกช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าปล่อยให้มันเลยสองเดือนไปแล้วเนี่ยแป๊บเดียวนะครับถ้าระบมเนี่ยก็ประมาณไม่เกิน สองสาม วันก็น่าจะสุกเหลืองน่ารับประทานนะครับ อันนี้คือประเด็นที่สาม ประเด็นที่สี่เนี่ยเราสามารถดูได้จากไอตัวของผลกล้วยนะครับผลกล้วยของมันเนี่ย ผลกล้วยของมันเนี่ยดู ลักษณะผลของเขาเนี่ยผลของเขาเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับถ้าถ้ามันแก่ถ้ามันอ่อนเกินไปเนี่ยเหลี่ยมของเขาเนี่ยเวลาเราลูบลงไปเนี่ยมันจะเด่นชัดเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเหลี่ยมของเขาเนี่ยมันเริ่มน้อยลงไปเราลูบที่ผลกล้วยของเราแล้วเนี่ยปรากฏว่าที่ผลกล้วยของเราเนี่ยมันแบบเหลี่ยมมันเริ่มหายไปนะครับเราสังเกตได้จากการลูบ ลูบที่ลูกกล้วยอะครับผลมันจะเต็มเหลี่ยมมันจะน้อยลงไปนะครับอันนี้ก็จะมองถึงได้ว่ากล้วยเนี่ยมันแก่แล้วนะครับกล้วยมันแก่แล้วนะครับก็สามารถมองได้นะครับแต่ถ้าเป็นอีกวิธีหนึ่งของชาวสวนทั่วๆไปเขาอาจจะยอมเสียผลเล็กๆไอ้ตรงหวีตีนเต่าอะครับเขาเฉือนลงไปปุ๊บเนี่ยถ้าเขาเห็นตรงเปลือกกล้วยกับตรงเนื้อกล้วยเนี่ยมันเริ่มเหลืองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่ากล้วยเนี่ยสามารถตัดได้แล้วนะครับแต่ตัด ก่อนหรือตัดหลังสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ไม่มีผลอะไรนะครับอันนี้คือกล้วยสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างนะครับอันนี้เราสามารถที่จะสรุปได้นะครับสำหรับอันนี้ก็ เป็นหวีที่ใหญ่พอสมควรนะครับมันหวีที่ใหญ่พอสมควรดังนั้น เวลาที่เรา ทำเกษตรแล้วนะครับมีคนสั่งจองมาเราก็จะโอเคนะครับแต่ว่าอย่าไปคาดหวังนะครับเพราะว่าทำการเกษตรเนี่ย มันคงไม่ได้ผลวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้นะครับ หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะเนี่ยปลูกไปตั้งหลาย เดือนแล้วทำไมยังไม่ได้มีผลอะไรเลยกล้วยก็ไม่งามอะไรก็ไม่งามเนี่ย อันนี้อาจจะต้องอาศัยเรื่องของ ความความเอาใจรักหน่อยครับก็คือเราอาจจะต้องอดทนหน่อยนะครับมัน อาจจะไม่ได้ส่งผลวันนี้พรุ่งนี้เลยนะครับถ้าใครใจร้อนเนี่ยอาจจะทำเกษตรลำบากหน่อยนะครับอาจจะทำการเกษตรลำบากหน่อยนะครับอย่างเนี้ย เรามีความรู้สึกเนี่ยว่ากล้วยของเราเนี่ย หวีมันใหญ่นะครับหวีมันใหญ่พอสมควรนะครับ ผลอามันอาจจะเราที่เราดูแลบำรุงรักษามันอย่างดีนะครับเราดูแลบำรุงรักษามันอย่างดี มันก็เลยทำให้กล้วยของเราเนี่ยมันมีผลที่ใหญ่นะครับเวลาเขาวาง กล้วยนะครับเขาก็จะวางคว่ำลงไปอย่างนี้นะครับถ้าเราวางหงายลงไปอย่างเงี้ยครับเวลาที่เราบ่มไปแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยเวลาสุกเนี่ยมันจะ มาจุดสัมผัสนะมันจะติดกับพื้นมันจะมีรอยดำๆตรงนี้มันจะไม่สวยนะครับเวลาวางกล้วยเนี่ยเขาก็จะวางคว่ำเอา ทางปลายหวีเนี่ยเป็นตัวยันเพราะว่าตัวนี้มัน มันค้ำได้อยู่แล้วนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับการ ตัดกล้วยนะครับตัดกล้วย เป็นเครือแรกนะครับเป็นเครือแรกของสวนที่เรามาทำใหม่แล้วเราตั้งใจเรามีความรู้และเกษตร เราทำกล้วยเล็บมือนางมาประมาณสองปีแล้วเรามีความ เรามีความรู้สึกว่า แต่ว่าอันนั้นน่ะมันก็ยังเป็นน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วนะครับแต่ว่าเราก็ผ่านประสบการณ์มาได้บางส่วนความมั่นใจในการปลูกของเราเนี่ย แล้วประกอบกับไอ้ผลจุดสำเร็จของมันเนี่ยจุดสำเร็จของมันนะคือผลสำเร็จของมันก็คือเราตัด เราเริ่มตัดเครือได้เราต้องตัดหวีได้เราเริ่ม มีลูกค้ามา สอบถาม มีลูกค้ามาสั่งจองได้เนี่ย เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเนี่ยคือ เราเริ่มประสบความสำเร็จในขั้นต้นแล้วแต่อันนั้นไม่ใช่เป็นจุดสำเร็จจุดสูงสุดนะครับ เราต้องเป็นเกษตรกรที่น้ำยังไม่เต็มแก้วนะครับเราก็ต้องสวนขวนขวายหาความรู้แล้วก็ทดลองนะครับทดลองสิ่งที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการเกษตรนะครับ อาจจะทดลองเรื่องของพันธุ์ อาจจะทดลองเรื่องของ ดินน้ำปุ๋ยนะครับ ว่าสภาพอากาศช่วงไหนนะครับซึ่งอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลในการที่เราจะ เริ่มพัฒนาเรื่องของการปลูกไอ้ตัวของกล้วยเล็บมือนางสวนเราได้นะครับ ทำอะไรเราตั้งใจทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จให้เชี่ยวชาญเป็นเรื่องๆไปนะครับเป็นเรื่องๆไปนะครับฝากเพื่อนๆเกษตรนะครับช่วยอลองดูนะครับลอง คอมเมนต์ข้อความดีๆใส่เข้ามานะครับมาช่วยกันนะครับเดี๋ยว ผมจะเริ่มเข้าไปทดลองในสิ่งที่ใหม่ๆเพิ่มเติมให้กับ กล้วยเล็บมือนางนะครับผมแต่จะไม่หยุดนะครับจะไม่หยุดเรื่องของ เรื่องของเนื้อหาสาระนะครับเรื่องของความรู้ในการปลูกกล้วยเล็บมือนางนะครับสำหรับภาคกลางนะครับสำหรับที่ราชบุรีพื้นที่แบบนี้นะครับสามารถที่จะเอาต้นแบบของสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างไปปลูกกล้วยเล็บมือนางได้นะครับผมสำหรับนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวนเกษตรเคอร์ฟิวเป็นกำลังใจให้กับสวนเกษตรเคอร์ฟิว สองพันยี่สิบ บายนายช่างแล้วก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่สั่งจองกล้วยคืนนี้ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะบ่มแล้วก็นำส่งให้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ ดูกล้วยของเรานะครับ มาสรุปกล้วยของเรานะครับว่าเครือแรกเราสามารถที่จะตัดหวีกล้วยมาได้กี่กี่หวีนะครับนะครับนะครับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ แล้วก็แปดเก้า